เข้ามาในเมืองอีกเลยเด้อ มาในเมืองกับคุณสาอีกแล้วจ้ะ คุณสาขับรถให้ Så det is. เห็นน้ำแข็งทางหน้าบ่จ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ น้ำแข็งเด้นั่นพุ่นน่ะป๊าด แข็งเป๊กเลย Kan jeg kjøre fort, det er ikke bilbakke.
Jeg kjører på 90.
บอกคุณสาว่าบ่มีรถทางหลังบ่ต้องขับเร็วดอกสันทายอยู่หั่นดอก
Filme deg med, så ser du på trea på bilene.
Ja, men det er fintนะ หาไป
Nei.
ติดลบด้วยจ้ะหนาวแห้งติดลบภูเขาข้างหน้าภูเขาหิมะ Ser du? Fin va?
Ja.
Det blir ikke om snø. เห็นว่าจะอากาศดี ไทยนอร์เวย์ก็ออกมาย่างหลายเนาะจ้ะ ถึงจะหนาวก็อยา เต็มทะเล -9 องศาด้วยจ้ะ-9นะจ๊ะ ก็จะกำลังดีจ้ะ ใส่บิกินี่ได้สบาย มาถึงบ้านบางออนแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าอีกแล้วนะจ้ะ มารับเอมม่าจ้ะ ก็ไม่เชิงว่ามารับหรอกนะจ้ะ เพราะว่าเอมม่ามานอนกับแฝดเมื่อวานนี่จ้ะบัดนี้เขาพากันมาเล่นไอซ์สเก็ตนะจ้ะ ภาษานอร์เวย์เรียกว่า skøyter ไอซ์สเก็ตอยู่โรงเรียนแฝดนี่แหละจ้ะ อยู่ใกล้ๆบ้านบางออนนี่บัดนี้คุณสาเพิ่นสิไปบ้านพักตากอากาศเนาะจ้ะของคุณสาบางอ่อนเนี่ยจ้ะเพิ่นไปกันแล้ว แม่เอมม่าก็เลยมาเบิ่งเด็กน้อยเล่นจ้ะมันเป็นหม่องโรงเรียนก็เข้าใจเนาะจ้ะแต่ว่าแค่นี้เด็กน้อยก็ม่วนแล้วจ้ะมันเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะจ๊ะแล้วมันก็บ่ใหญ่แต่ว่าก็ทำให้เด็กๆเล่นได้เนาะแม่อาม่าก็เลยมาฝากบางออนมาว่าถ้าเด็กหิวอะกลับมาบ้านนะมาดามว่าซั่นเพราะว่าบางอ่อนมาเฮ็ดงานมาเฮ็ดมาอบ Pizza ให้เด็กน้อยเพิ่นว่า Pizza อยู่ในช่องฟรีซนั่นแหละว่าซั่นก็เลยมาเฝ้าลูกหลานแม่เอม่าเอา รองเท้าสเก็ตมาอยู่เด้จ้ะ ว่าจะมาเล่นนำเขา แต่ว่ามันน้อยแหม มันเล่นบ่คัก แถวบ้านแม่เอมม่ามันจะใหญ่ มันเป็นหม่องธรรมชาติ แหล่งน้ำธรรมชาติ อันนี้มันบ่ใหญ่จ้ะ นี่เห็นบ่ มันเป็นสี่เหลี่ยมจั่งซี้ ก็พอเด็กน้อยเล่นม่วนเลย สี่เหลี่ยมส่ำนี้แหละจ้ะ ถ่ายใกล้บ่ได้เนาะจ้ะ มันสิติดหน้าเพิ่น โอ้ เอาคือเฮ็ดหน้าบูดคือแท้ เอาน้องเลิกแล้วเหรอนะ ทำไมเอารองเท้าธรรมดามาแล้ว
Mål. เราจะเล่นฟุตบอล
โอ้ โอเค เนี่ยจ้ะ แฝดสองสาว เสื้อฟ้ากับขาว บ่เป็นโรงเรียนเนาะจ้ะ ที่เล่นก็หลายนี่ เห็นบ่ อันนั้นก็ปีนหน้าผา โรงเรียนกว้างจ้ะ โรงเรียนใหญ่ มันเป็นโรงเรียนในเมืองเนาะ บ่คือโรงเรียนแถวบ้านแม่เอมม่า มันบ่ใหญ่ พู้นน่ะ ที่เด็กน้อยเล่นหลาย โอ้ หิมะ พู้น หิมะบนยอดเขา เมื่อกี้คนนั่งเต็มอยู่นี่จ้ะ ได้เวลาอาหารแลงแล้ว เขาเจ้าก็พากันกลับหลายจ้ะ ที่ว่างแล้วบัดนี้ แม่เอมม่าอาจจะเล่นอยู่จ้ะ อาจจะเล่นอยู่ ช่วยจ้ะ บ้านข้างบนนี่ วิวงามขนาดเลยจ้ะ เหลียวลงมานี่ บ้านบางอ่อนก็อยู่แถวนี้จ้ะ เนี่ย อยู่ใกล้ๆ ย่างมาเล่นได้ ตอนแรกมีคนหลายเนาะจ้ะ แม่เอมม่าก็บ่กล้าเล่นเนาะ ย้านมันล้มใส่เขา เพราะว่าสถานที่มันน้อย คันเฮาล้มเขาก็เห็นใช่ไหม พอดีได้เวลาอาหารเย็นจ้ะ เขาก็กลับบ้าน คนก็บ่หลายจ้ะ แม่เอมม่าก็ได้ใส่รองเท้าเล่นกับลูกจ้ะ เพราะว่าเอารองเท้ามานำ โอ้ กว่าสิใส่เสร็จ ใช้เวลา 20 นาที เล่นบ่เก่งคือเด็กน้อยเขาเด้อจ้ะ แต่ว่าก็พอตะลืดตะลาดไปนำลูกนำหลานได้อยู่ โอ้ อย่าทำอย่างนั้นนะลูก มันจะโดนน้อง เล่นได้ 10 นาทีก็พักแล้วจ้ะ ไม่เก่งเนาะ เล่นไม่เก่งอายเขา กลัวล้ม อันนี้ให้หลานถือโทรศัพท์ให้เด้อจ้ะ ให้อลิสาถือโทรศัพท์ให้ บอกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณนาทีหนึ่งเด้อ นาทีหนึ่งหลานก็หยุดพอดีแหมจ้ะพี่น้อง บ่ได้เล่นให้ป้าเลย อะไรลูก ห่วย 10
Sandals, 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 sandals.
Mamma, skjuta på filmen.
เอาถ่ายไป เออถ่ายไป <laughs> ถอดไป
Ingenting.
โอ้ยแบตเตอรี่จะหมดแล้ว
Ah. Jag vill inte beväga den. Jo, det digg när du beväger den. Nej, det är ju vondt i. Bara aldrig
ได้เวลากลับแล้วจ้า กลับมาจากเล่นสเก็ตน้ำแข็งแล้วได้จ้ะเกือบ4 โมงแม้พากันมา ตอนนี้4 โมงกว่าจ้ะ วันนี้บางออนมาให้แม่มาเฮ็ด Pizza ให้เด็กน้อยกินเนาะสิเปิดแก๊สบางอ่อนเป็นอยู่บ่นี่ อันนี้เฮ็ดกาแฟจะเหมือนบ้านเราเลยเพราะว่าเจ้าของไม่อยู่นะจ๊ะกาแฟแล้วมันขมโพดแล้วกาแฟมันฮ้อนโพดจ้ะก็ได้ใส่นม อันคุณสากับ คุณสาบางอ่อนคุณสาแม่มาบ่ทันได้มาเลยจ้ะรอเพิ่นมาแล้วก็สิกลับ เอมม่าจะไปเล่นอันกับแฟนจะไปเล่นอัน ไอซ์สเก็ตอยู่แถวบ้านหมู่บ้านไอ้น้อยเนาะจ้ะ แต่ว่ามันมืดแล้วก็เลยบอกเอมม่าว่ามื้ออื่นวันจันทร์จังไปก็เลยวาจั่งสิแหละเพราะว่าตอนนี้อากาศมันติดลบอยู่เนาะมันก็ คือยังแบบว่า ยังเล่นได้อยู่ <laughs> เอมม่าเอมม่าดูมีอย่ามองแม่เอมม่าเอาเลิกแล้วเลิกมอง <laughs> แมวจ้ะแมวมีอย่าเบิ่งแม่เอมม่าว่าแม่เอมม่างาม เบิ่ง สาวมีอย่าเพิ่นเบิ่งแม่เอมม่าเธอมองฉันทำไม เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มอง หากเธอไม่จำฉันจะไม่ยองจนหัวใจเต้นบุบับบุบับบุบับเสียงหัวใจเต้น คุณสาโบกมือบ๊ายบายใส่แม่เอมม่าอยู่หน้าต่างเมื่อกี้จักเพิ่นสิพากันย่างไปใส่มาแล้วจ้ะ เพิ่นกับเอ้ยสตีนจะพากันย่างไปใส่ แต่ว่าแม่เอมม่าสิอบไว้ให้แล้วก็จะกลับเนาะจ้ะจะไปเฮ็ด อาหารแลงกินกับลูกผัวอยู่ บ้านจ้ะ
Ja, ok. Ha det bra nå. Ha det bra.
เอาละ เวลากลับบ้านแล้วจ้ะเอ็มม่าว่าขอนั่งหน้านะว่าซ่าน <laughs>
Jeg jobber.
พิซซ่าก็ให้อัน เอ้ยสเตนเบิ่งให้ลูกให้หลานเนาะจ้ะแม่เอ็มม่าก็กลับมาบัดนี้หั่น ก็เลยพากันเฮาก็ซื้อพิซซ่ามากินเนาะมื้อนี้ก็เลยให้คุณสาแวะซื้อร้านนะจ๊ะร้านคันร้านเขาเจ้าเฮ็ดเองสิคล้ายๆร้านก็เป็นร้านอาหารก็แพงแน่เนาะจ้ะเนาะ ซื้อพิซซ่ามาดีกว่ามื้อนี้เมื่อยบ่มีเวลาเฮ็ดจ้ะ ก็กินได้ทั้งสามทั้งสี่คนทั้งพี่เอ็ดพุ่นล่ะ Du glemte å spørre de har pepperoni og kjøtt eller ikke?
Å ja, nei, det vet jeg ikke. Nei, god pizza på her, ikke sant?
Ja. Lecker.
อ้าวจะให้กินเหรอ
ฮะ
จะให้กินเหรอ
ไม่ให้กินจ้า
Kan
พ่อไม่เอาหรอกมันเย็นแล้ว
เอาทุลอยไปจิ
เออ นะเปิดดูเปิดง่ายคือกับขวดน้ำอีกมากวะ นั้นของหนูของพ่อไม่ต้องเอาน้ำแข็งมันเย็นแล้ว พ่อกับลูกก็ได้เวลาแปรงฟันเข้านอนแล้วได้จ้ะแต่ว่าหน้าที่ของแม่ก็บ่ทันได้แล้วได้แม่แอมมาก็ต้องมาอบมันฝรั่งจ้ะกับอบอกไก่ให้พี่เอ็ดไปเฮ็ดงานมื้ออื่นตอนเช้าจ้ะ จะเฮ็ดง่ายๆบ่มีน้ำจิ้มบ่มีน้ำซอสหยัง โอ้ยกินพิซซ่าเสร็จแล้วก็นอนจ้ะนอนพักผ่อนเนาะ แล้วก็ มาทำ มันฝรั่งอบแล้วก็ไก่อบให้ลูกชายนะจ๊ะให้พี่เอส ไก่อบนี่ก็คืออกไก่ด้วยจ้ะอกไก่ช่วงนี้พี่เอสไม่กิน บ่กินหยังก็เฮ้อบ่กินแป้งหลายแล้วก็ไม่กินไขมันเลยจ้ะ เอามันฝรั่งอบเพิ่นว่าไม่เอาข้าวว่าซั่นมันฝรั่งอบมันจะดีกว่าข้าวเนาะจ้ะ คาโบไฮเดรตจากมันฝรั่งจ้ะ ทำให้ลูกชายแล้วก็จะเข้าไปนอนได้บัดนี้ไปนอนกับเอมม่าจ้ะ อย่าปากเลยจ้ะเอ็มม่าหลับ เอ็มม่าหลับแล้วจ้ะมาหลักนอนกับลูก เอ็มม่านอนแล้วเด้อแม่มาก็สิได้เข้านอน แค่นี้แล้วนะจ้าคลิปหน้าจะมาพบกับแม่เอ็มม่าใหม่สวัสดีจ้า บ๊ายบายเบิ่งหิมะทางนอกก่อน เอ้าวันนี้นอนติ เอ้าแล้วว่ามันหลับแล้ว ยังไม่นอนเหรอลูก โอเคค่ะบ๊ายบายให้แม่หน่อยลูก เอ็มม่าบ๊ายบายหน่อย โอ้ย คือเอามือมาตีแม่อยู่เมื่อกี้เอ้ยแกล้งหลับบอก